สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์ยี่ห้อ Redmi Note 12 นะครับ นี่เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับ ซื้อมาให้แม่นะครับ เป็นตัวธรรมดา 4G Redmi Note 12 ตัวธรรมดา ตัวธรรมดานะครับ แรม 4 ROM 128ก็ซื้อมา 4,100 บาท จาก Lazada นะครับ มันลดราคา ก็ไม่พูดอะไรมากนะครับ แกะเลยครับ นี่ผมแกะพลาสติกไปแล้วนะครับ แต่อยากรีวิวก็เลยมา เนี่ยเปิดมาไม่เจออะไรเลยครับ แกะเข้ามา นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมแฮ่เข็มจิ้มซิม อยากเล่นมุกบ้างครับ ข้างในนี้ก็จะมีคู่มือ เต็มไปหมดเลยครับถามว่าอ่านไหม ไม่อ่าน แล้วก็จะมีเคสใส่นะครับ Redmi ก็จะแจกเคสใส่ทุกรุ่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลไหนแจกมาตั้งแต่โน้ต8แล้วครับ ก็เป็นเคสใสๆแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เคสใสก็ดูดี แบบนี้ เรามาดูตัวโทรศัพท์กันบ้างนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีตัวโทรศัพท์อยู่นะครับ ก่อนโทรศัพท์ข้างในนี้มีอะไรบ้างให้ดูนะครับ แกะมาข้างในนี้ ข้างในนี้จะมีที่ชาร์จแบตกับสายชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ 33 วัตต์นะครับ รุ่นนี้จะ 33 วัตต์ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนสายก็จะเป็น A to C นะครับ ไม่ใช่ C to C เป็น A to C เป็น Type A to Type C ก็โอเคนะครับถือว่าเร็วใช้ได้ 33 วัตต์ก็เพียงพอแล้วครับ นี่ผมซื้อให้แม่นะครับ ซื้อให้แม่ ดูข้างหน้านะครับ นี่ตัวเครื่องนะครับ Redmi Note 12 นะครับ CPU นะครับ Snapdragon 685 นะครับ ใช้ชิป ใช้การผลิต 6 นาโนเมตรนะครับ ก็จะประหยัดแบตเตอรี่ครับ จุดเด่นของโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ ถึงมันจะแค่ราคาเต็มมันประมาณ 5-6 พันนะครับ แต่ว่าสเปคอย่างดีนะครับ คือจอมันจะเป็นจุดเด่นมากครับ AMOLED 120 Hz นี่คือจุดเด่นของโทรศัพท์ยี่ห้อนี้นะครับ Redmi Note 12 หรือว่า Redmi ตลอด Redmi Note ตระกูล Note นะครับ ผมว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์บวกกับเล่นเกมปานกลางนะครับ ไม่เหมาะกับเล่นเกมแบบจ๋าๆเลย ถ้าเล่นเกมจ๋าๆเลยก็ไปดูช่องแบงค์เกมจ๋านะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็ไปดูยี่ห้ออื่นน่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ถ้าไลฟ์สไตล์ดูหนังฟังเพลงนี่คือชนะเลิศ แล้วผมซื้อมาแค่ 4,000 นะครับ 4,000 คุณได้ AMOLED คุณได้ AMOLED 120 Hz ประทานโทษ คุณได้ AMOLED นะครับ แถมชาร์จไว 33 วัตต์ กล้อง 50 ล้านนะครับ ก็มีกล้อง 50 ล้านอีก มีกล้องอยู่ 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวแกะตัวเครื่องให้ดูนะครับ ครับ แถมจอ 6.67 นิ้วอีก โอ้แม่เจ้า 4,000 คุณอยากได้อะไร ผมซื้อ 66 นะครับ 6 เดือน 6 2566 ก็คือมันจัดโปรเนี่ยใส่มาใส่จนเห็นน่ะ ที่ผมถ่ายอยู่ผมใช้ Redmi Note 11 นะครับ ก็ตระกูล Note ก็ผมไว้ใจก็เลยซื้อตระกูล Note 12 ให้แม่เลยนะครับ ก็ จอ 6.67 นิ้วนะครับ กล้องเป็น dot display นะครับ กล้องจะเป็น dot display ดูกล้องข้างหลังนะครับ สวยงามนะครับนี่เป็นกล้องหลัก 50 ล้าน มีไฟแฟลช ultra wide นี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ 8 ล้าน แล้วก็น่าจะมีเลนส์ macro หรือเลนส์ depth เนี่ยแหละครับ ผมไม่แน่ใจ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เราส่วนมากเราก็ใช้แต่เลนส์หลักกับ ultra wide นะครับ นี่ก็ อะไรก็ไม่รู้ครับแกะครับ แกะไปละ แล้วคุณแกะปั๊บ คุณก็ ทำแบบ ทำยังพี่ตามยังนะครับพี่ตามยังกูแซบนะครับ ก็จะแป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 ะ ประมาณนี้ นี่ตัวเครื่องนี่บางมากครับ ผมจำไม่ได้ว่าบางเท่าไหร่ประมาณไม่เกิน8นะครับ ตัวเครื่องนี่บาง มันจะตัวเครื่องนี่ออกแนวเหลี่ยมๆนะครับ แต่ว่าเหลี่ยมๆแต่ไม่ได้เหลี่ยมแบบบาดมือนะครับ ข้างๆก็จะแบบโค้งๆมนๆนะครับ จับกระชับมือ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากครับ ตับกระชับมือดีครับ สวยมาก ดูตรงนี้คือสวยมาก กล้องคือสวยมากจริงๆดูสิ สวยมาก มีกระจกแบบใสๆเนี่ยครอบกล้องอีกทีนึงครับ นี่ตัวเครื่อง Redmi ตัว Redmi เรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ปั๊บ ติดแล้วนะครับ Xiaomi รอสักครู่นะครับ เครื่องก็เปิดติดแล้วนะครับ MIUI 14 นะครับ Android 13 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ผมขอติดตั้งก่อนครับ เขาติดฟิล์มมาให้เลยนะครับ ฟิล์มจากโรงงานเลยนะครับ โอ้โหมอเตอร์สั่นดีมากครับโอ้โหตืดตืดแบบ สั่นสู้มือแต่ผมเป็นคนที่ชอบอะไรนุ่มๆนะครับก็เลยไม่ชอบกับมอเตอร์สั่นที่แรงๆมากๆก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าผมใช้ปกติผมใช้ผมก็จะไปปิดนะครับถ้ามอเตอร์สั่นมันแรงมากก็จะไปปิดตลอดนะครับ ส่วนมากก็จะปิดนะครับ กำลังเตรียมโทรศัพท์นะครับสักครู่นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ไม่ได้ใช้เลย เตรียมระบบนะครับก็ โทรศัพท์รุ่นนี้มันดีมากเลยที่ผมบอกนะครับมัน AMOLED 120 Hz เดี๋ยวนี้ก็เป็นมาตรฐานใหม่ของโทรศัพท์แล้วนะครับก็คือเรท 5-6 พันเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น AMOLED 120 Hz กันหมดแล้วนะครับ ก็มีบางแบรนด์อาจจะยังไม่ให้มานะครับบางแบรนด์ยังเป็น IPS อยู่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์จีนอะไรแบบนี้เราจะได้ 120 Hz AMOLED ต่อไปนี้ Redmi หรือ Xiaomi ทุกตัวนะครับ คือทุกตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตระกูล Redmi Note ที่4เครื่องละ 4-5 พันนะครับ ก็จะ ได้ 120 Hz AMOLED ตลอดเลยนะครับผมว่ามัน เราต้องการอะไรอีกอะแล้ว ผมว่าเป็นโทรศัพท์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์บวกเล่นเกมได้นิดหน่อยไม่ใช่นิดหน่อยอะเล่นเกมได้ปานกลางเลยแต่อาจจะไม่ได้ดีแบบ เท่ากับมือถือ gaming นะครับแต่ว่า ก็เล่นเกมได้อะครับ ผมว่ามันโอเคนะครับแต่ว่าที่ผมซื้อมาส่วนมากผมจะดูหนังฟังเพลงโอ้ 120 Hz คือ4ภาพอะไรอย่างนี้เราปล่อยผ่าน Netflix อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นรองรับ HDR นะครับถ้าเป็น HDR มันต้องเป็นตัว Redmi Note 12 Pro 5G อะไรแบบนั้น แต่ถ้าเป็นตัวแบบนี้นะครับ Redmi Note 12 ธรรมดา 4G นะครับมันจะรองรับแค่ L1 นะครับ ซึ่ง L1 ก็พอแล้วครับสำหรับโทรศัพท์ Full HD Plus นะครับ โอ้ นี่ครับเปิดเสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับสีจอคือผมจะบอกว่า มันสวยสดมากๆครับ คือไม่ได้อวยนะครับ คือมันเป็น AMOLED นะครับทัชแบบ คุณดูเลยครับเดี๋ยวผมขอปรับแสงหน่อยครับ คุณดูครับ โอ้โห แต่ว่าคุณสังเกตเลยครับ มันไม่ใช่ความเร็วของ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้มัน 60 เฮิร์ตซ์นะครับ เวลาเราได้ซื้อโทรศัพท์แบบนี้ Redmi มันชอบตั้งค่าเป็น 60 เฮิร์ตซ์นะครับ เราให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าของโทรศัพท์นะครับ กดตั้งค่านะครับ กดไปที่ตั้งค่า เลือกการแสดงผลนะครับ นี่นะครับ มันตั้งไว้ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เราไปเปลี่ยนนะครับ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น 120 นี่ครับ และความลื่นมันจะต่างจาก คุณดูนะครับ เมื่อกี้ 60 เฮิร์ตซ์กับ 120 ความเร็วมันต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับ ดูนะครับ สักครู่นะครับ ดูความ smooth นะครับ ปึ๊บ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 ความเข้าแอปกล้องนะครับ อ๋อ อันนี้ผมเพิ่งเปิดนะครับ ไม่อนุญาตนะครับ อ๋อ ปึ๊บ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 ทัดติดมือมากนะครับ คือเข้าแอปอะไรก็รวดเร็วนะครับ นี่ครับ คือผมว่ามันคุ้มนะครับ ถ้าคุณซื้อไปดูหนังฟังเพลงใช้โซเชียลมีเดียเล่น Facebook อะไร ผมว่ามันคุ้มนะครับ ขอปรับแสงนิดนึง ผมว่ามันคุ้มมากๆแล้วนะครับ ถ้าคุณได้ใช้ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย มันคุ้มจริงๆครับ คือจอมันสวยมากจริงๆอ่ะ คือจอมันแบบ คือมันสวยอ่ะ สวยจริงๆนะ ก็ผมตัดต่ออะไรก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับ ผมก็ ถ้าใครอยากได้มือถืองบไม่แพงมาก แล้วได้จอ 120 เฮิร์ตซ์ AMOLED สวยๆ ผมแนะนำครับ YouTube ดูได้ Full HD Plus Netflix ดูได้ L1 ผมว่ามันคุ้มนะครับ เดี๋ยวลองเปิด YouTube ให้ดูสักนิดหนึ่งอ่ะ เพื่อคนไม่เชื่อว่าชัด เพลง เอาเพลงอะไรดีอ่ะ เอาเพลงจีซูแล้วกัน เพลง Flower ของจีซูนะครับ หน้าผมจะมืดนิดนึง เพราะผมจะเปิดให้ดูโทรศัพท์ชัด Flower ของจีซูนะครับ จริงๆปกติเพลงนี้ถ้าไปดูในจอทีวีที่มันเป็น 4K ก็จะเปิด 4K ได้นะครับ มันรองรับ 4K แต่ว่า ถ้าในโทรศัพท์อ่ะ ส่วนมากจะเป็น 144 1,000 ก็จะเป็น 1,000 1,040 1,440 นะครับ ดูความสวยนะครับ ผมจะ แต่ลำโพงเป็นลำโพงเดียวนะครับ อันนี้น่าเสียดายจริง
ABC 도레미 만큼 착했던 나 그 눈빛이 싹 변했지. 어쩜 이 또한 나니까 난 파란
ลำโพงก็ถือว่า
나비처럼 날아가
เป็นลำโพง
잡지 못하면 넌 네 몫이니까
เดี่ยวแต่ว่า เสียงดีนะครับ ผมว่าเสียงดีเลย
활 짝 꽃 피웠던
ส่วนภาพเราไม่ต้องพูดกันเยอะอยู่แล้วครับ มันสวยมากนะครับ
내게 lie lie lie
มันสวยมากจริงๆอะครับ AMOLED 120 Hz นะคุณ
난 괜찮아 넌 괜찮을까 구름 한 점 없이 예쁜 날 꽃향기만 남기고 갔단다.
ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ คือมันสวยมากสำหรับผมคือมัน
꽃향기만 남기고 갔단다. You and me.
หมายถึงพี่จีซูว่าสวยมากครับ <laughs> กล้องไม่ภาพสวยมากครับ ก็รีวิวก็มาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้มือถือก็ ซื้อเลยครับ ถ้าใครมีงบเยอะๆก็ไป iPhone S 23 Ultra เลยครับ อันนี้มือถือราคาถูก ได้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ